โอ้โห ทุกคนครับ นี่ครับทุกคน จุดตรวจกวดขันวินัยจราจรสน.โชคชัยครับ ถ้าฝนไม่ตกนี่ โอ้โห เต็มระบบเช่นเคยถนนลาดพร้าว อ่านะครับ ทุกคนถ้าฝนไม่ตก พวกเราก็ต้องเจอกันแบบนี้แหละครับนะอ่ะ <laughs> ก็วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ครับ วันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีครับ เข้ามาแล้วก็ด้วยความสุภาพครับ อย่าด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ทุกคน อ่ะ ดูครับ นี่แหละครับ มาแยกนี้นะครับท่านผู้ชม มาแยกนี้ก็อย่าลืมครับ สวมหมวกกันน็อก สวมหมวกกันน็อก ถ้าไม่อยากจะโดนจับโดนปรับ โอ้โห จะขยันอะไรกันขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม อืม พี่น้องชาวย่านลาดพร้าว ทั้งเส้นเลยนะครับ ผ่านมาหน้าสน.โชคชัยนี่นะเห็นไหม คุณอย่าลืมนะครับนะ ติดแผ่นป้ายทะเบียนพรบภาษีทุกๆอย่างนะครับ ที่เป็นฐานความผิดจราจรแล้วก็ อ่ะคดีอาญาท่านก็ ควรที่จะนะครับ ทำให้มันถูกต้อง ถ้าทำถูกต้องแล้วตำรวจไม่จับนะครับ ทุกคน โอ้โห นะครับ นี่ วันนี้นะครับ ฝนก็กระจายทั่วกรุงเทพนะครับ แต่บริเวณตรงนี้นะช่วงเวลา ประมาณบ่ายเนี่ย โอ้โหนะครับ ฝนไม่ตกนี่ ไม่เคยแผ่วเลย <laughs> โอ้ ไม่เคยแผ่วเลยนะครับทุกคน ดูสิครับ โอ้ จะขยันอะไรกันขนาดนี้นะครับสน.นี้ การจราจรก็ เส้นนี้ก็พอสมควรครับอ่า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 เรียบร้อยก็บอกแล้วนะครับ ไม่รอดสายตาเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสน.โชคชัยครับ อืม ก่อนถึงโชคชัยสี่ก็ประมาณนี้ครับนะ ดูแล้วก็มาว้าวุ่นกันเลยนะครับ ถนนนี่ แทนที่จะสะดวกสบายในการขับขี่นะครับ ตกกลางคืนก็มี โอ้ย กลางวันก็มีนะครับ หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร พี่น้องชาวกรุงเทพเนี่ยน่าเบื่อไหมครับอ่ะ ถึงจะเบื่อแค่ไหนก็ยังอยู่นะครับ อยู่กับพวกเขานี่แหละครับนะ <laughs> อ่ะก็ขอให้ฝากรัฐบาลครับนะ ฝากไปอย่างนั้นแหละก็ยังผมว่าก็ยังเหมือนเดิมนะ เออ แต่ก็ฝากไปอย่างนั้นแหละ เออ ฟังไม่ฟังก็แล้วแต่ นะครับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ อ่ะผู้ที่ส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่านนะอ่ะฝากไว้แล้วกันนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆครับ พี่น้อง